บ่อย
ดูที่ว่าเทพโกศลจะมีแต้มได้หรือไม่ หรือว่าเทพธนากรหนึ่งพายเที่ยวแรกจะได้สามแต้ม เหลือต้องร้องซ้ำลงพาย นิ่งแล้ว
ใกล้จะออกใกล้จะได้ชมของจริงแล้วพี่น้อง
ถูกต้อง
เทพ
ออก มาอีกแล้วจ้า
ว่าแล้วเรือดังเรือดีจากปราจีนบุรีอยู่ร่องน้ำแดงซะด้วยดูที่ว่าร่องน้ำแดงจะผายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ไหนเมื่อเทพโกศลเรือดังเรือดีจากวัดบางแตนอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำน้ำเงินเทพธนากรครับเรือเจ้าที่เจ้าถิ่นพระนครศรีอยุธยาครับดูที่ว่าเรือช่างใหม่ๆเรือช่างใหม่ๆดูที่ว่าช่างบุญจะทำยังไงจะทำยังไงในเมื่อเจอกับเจอกับเรือช่างออสในนามว่าเทพโกศลแต่เทพธนากรเทพธนากรร่องน้ำน้ำเงินอัดไม่เยี่ยงแล้ว
อัดไม่เลี้ยงแล้วเทพเจอเทพเทพธนากรกับเทพโกศลเทพช่างออสอยู่ร่องน้ำแดงแต่เทพช่างปูนร่องน้ำน้ำเงินด้วยต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างกันเทพธนากรเที่ยวแรกจะทำแต้มแต้มได้หรือไม่เทพโกศลเที่ยวแรกยังไม่มีแต้มพ่ายแพ้ไปแต่เที่ยวนี้จะทำได้หรือไม่ได้
ได้เลยไม่ได้ร่องน้ำสีแดงในน้ำเทพโกศลเทพโกศลเริ่มจะพายตามอยู่ไว้เทพธนากรเหลือช่างบุญบอกว่าไม่ยนไม่ยอไม่ต่อไม่แต่
โอ้ยถ้าผายแบบนี้สบายสบายครับเทพธนากรนำมามากมายเหลือเกินเทพโกศลยังขยโยกผายตามอยู่โกศลยังผายตามมาลุยโกศลตามมาตธนากรหนีเข้า
เส้นชัย
ใช่อ่ะ
ครับผลการตัดสินกรรมการยกธงน้ำเงินครับให้เทพธนากรเป็นฝ่ายชนะ
ครับ
เทพธนากรเป็นฝ่ายชนะครับท่าน
อ้าวขอ